นายพัชระ สถาพรพงศ์ตัวแทนพี่น้องหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนท้องถิ่นเรารักประเทศไทยภาคตะวันออก8จังหวัด หรืออดีตบ้านเสื้อแดงเพื่อประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วันนี้ได้เชิญพี่น้องภาคตะวันออก8จังหวัดมาร่วม ประชุมปรึกษาหารือกัน เพราะว่า ในวันนี้ สถานการณ์บ้านเมืองมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะกลุ่มที่จาบจ้วงสถาบันมหากษัตริย์ และมีการปล่อยข่าวคนเสื้อแดงจะมีการร่วมชุมนุม ในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ พวกเราเลยเรียกกันมาร่วมประชุมกัน ผมขอยืนยันว่า พี่น้องพวกเรา ทั้ง8จังหวัดภาคตะวันออก ไม่เคยคิดที่จะเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวและไม่เคยคิดที่จะเข้าร่วมจาบจ้วงหรือล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด พวกเราพร้อมที่จะร่วมกัน พัฒนาประเทศ ขอเดินตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นแนวพระราชดำริใน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9